สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องดูไอ้หนุ่มตี SANY SY สองร้อย C เล่นโคลนครับ ปลาไหลเอาไว้เด้อเอา เอาคอปลาไหลปลาเค็งนี่ เอาไว้เด้อเอาไว้เด้อ บ่อเก่าพี่น้องลอกบ่อเก่า อ่า ทำเป็นหลุมก็โยนลงไป แล้วก็ตักขึ้นไปเรื่อยครับโอ้ต้องหลบหน่อยนะเพราะว่า โชเฟอร์นัดเขาฟาดจริงๆเดี๋ยวครับถอยมาไกลๆก่อนโอเค <laughs> แม่ตรงนี้ได้ร่มกอไผ่น้องสบายหน่อย ยืนห่างพุ่งกีประมาณเจ็ดเมตรครับ เอา เอาปลาไหลน่าจะน่าจะว่าจะเวียงสองรอบนะพี่น้องเวียงเวียงสองรอบอะเวียงไปเรื่อยๆ สี่พันห้าร้อยชั่วโมงครับ ยี่สิบหกเดือน อายุอานามยี่สิบหกเดือนครับ สำหรับ SANY SY สองร้อย C เออ เครื่องยนต์ปัจจุบันรถขุดก็ใช้เครื่องยนต์ของมันเร็วกันเยอะครับ ไดเรกจะเริ่มหายากแล้วอนาคตนะครับ พอมันเร็วนั้นหัวฉีดไฟฟ้าก็จะประหยัดเชื้อเพลิง นะครับประหยัดกว่าไดเรก พลังม้าไม่แตกต่างครับ อ๋อ โอ้ข้างล่างก็แข็งอยู่นะ เอ๊ เจอปลาช่อนตัวใหญ่ๆสัก ตัวละโลสองโลหน่อยพี่น้องไม่มีฮะ เออ เลนค่อนข้างจะเละนะ ร้อยห้าสิบแปดพลังม้าเหลือเฟือครับ Mitsubishi ซี เอ็ม ห้าสิบ งานเหมาน้องงานเหมา ลักษณะนี้ สามพัน น่าจะอยู่หมัดครับเชื้อเพลิง ถ้าวันละหมื่นก็เหลืออยู่ เจ็ดพัน นะค่าใช้จ่ายก็เหลืออยู่ประมาณ ห้าหกพันนะพี่น้อง แต่ว่าตั้งใจว่าสักสามวันน่าจะจบอะ สามวันต้องให้จบครับ กลางคืนก็ทำพี่น้องทำตั้งแต่ เจ็ดโมงยัน อาจจะสองทุ่มนู่นแหละครับ วันนี้ทอย เล่นโคลนอย่างเดียวแล้วครับ ตักโคลนโยนสองจังหวะ อึ๊บ นี่ครับบ่อเก่า โอ้เป็นไร่แล้วนี่ โคลนก็ลึกประมาณสัก ห้าสิบเซนได้ครับอ่ะดึงลงไป เอ้ย หลบหน่อยพี่น้องเดี๋ยวกระเด็นมาวุ่นวายเลย <laughs> รถขุดขนาดยี่สิบตันนะครับตัวสามล้านเก้าหมื่นนะครับ เอ้ยคันนี้ดาวมาประมาณสักสี่แสนได้ครับ ส่งเดือนละหกหมื่นหกหมื่น หกหมื่นสามร้อยหรือเปล่าครับประมาณนี้สี่สิบแปดเดือน พี เอ็ม เจ็ดพันชั่วโมงครับ เออ ถ้าปลาปลาจะไม่ค่อยอยู่น้องจะจำศีลนะ เคยเห็นปลาจำศีลนะเห็นแต่กบเนาะ ปลาช่อนปลาช่อนก็จะจำศีลได้เหมือนกันครับ กรณีน้ำแห้งนะน้ำแห้งเขาก็จะ มุดอยู่ใต้โคลนแล้วก็ทำทำเหมือนถ้ำพี่น้องนะเขาจะ อ่าเขาจะอยู่นิ่งครับนิ่งๆเลย ทำเป็นโพรงนะ แล้วก็ ดื่มน้ำจากโคลนนั่นแหละครับนะจากใต้ดินแล้วก็อาจจะถ้าไม่มีน้ำก็เอาน้ำจาก ตัวจะผอมปลาช่อนตัวจะผอมหัวจะใหญ่นะครับ ถ้าฝนตกมาดินระเบิดก็ออกมาทำออกมาเล่นน้ำ <laughs> นะครับทำมาหากิน ปลาก็จะมีจะมีปลาช่อนปลาไหลแต่ปลาไหลไม่ต้องเป็นห่วงครับนะ เขาอยู่ใต้ดินอยู่แล้ว ปลาหมอก็ จำศีลได้เหมือนกันครับนะ กบไม่ต้องพูดถึงนะกบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ จำศีลอยู่แล้ว อยู่บนบกก็ไม่ไม่เป็นไร อ่ะนี่ก็อาจจะนอกนอกเรื่องหน่อยครับนะไม่ว่ากัน เพราะว่าโซนภาคอีสานก็จะกินปลาน้ำจืดเป็นหลักนะครับ เออ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร ตักโคลนนี่หมดยากครับตักยังไงก็อยู่เหมือนเดิม โอ้หอยเชอรี่ก็เยอะนะเนี่ย ตักลงไป ห้องเก๋งก็แอร์เย็นฉ่ำครับ ระบบสัมผัสนะครับจอนี่ touch screen เลย ใช้ touch screen นะครับเหมือน iPad เลยนะครับ เบาะสุญญากาศ เออ เจอของดีไหม เฮ้ย อ่ะเจอแล้วน้องเจอแล้ว ไอ้ไหลเลยช่อนแน่ตาไวเนี่ยอ่ะฮะฮะฮะ เดี๋ยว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  ไหลลูกเพลูกเพ ปลาคอวะปลาคอวะ เอาหายไปไหนล่ะ หายไปไหนละหมอ <laughs> เอา เห็นไหมนะเห็นไหมหายจ้อย เนาะควานหาก่อนครับอาหารเย็นครับอาหารเย็น สองตัวนี้ยังไม่อิ่มครับ มันต้องได้เป็นกิโล เจอไหมเจอไหม นี่เดือนกุมภาเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภาโอ้ งานไปเรื่อยๆจนถึงนะครับหน้าฝน เออ <laughs> ไม่เห็นไหมน้องมันหนีไปไหนไม่รู้ อ่าลุยต่อครับเมื่อกี้เหมือนจะแวบๆอยู่ ก็ธุรกิจดินหรือว่ารถขุดก็รับจ้างทั่วไปครับนะ รับจ้างทั่วไป ถ้าบวกลบคูณหารบริหารจัดการดีๆก็อยู่ได้ครับนะทุกอาชีพทุกอาชีพมีความเสี่ยงนะพี่น้อง ต้องก่อนลงทุนต้องศึกษาดีๆแม้แต่ขายข้าวมันไก่ก็ต้องศึกษาดีๆครับนะรวยได้เจ๊งได้ ขายก๋วยเตี๋ยวก็รวยได้เจ๊งได้ครับทุกอย่าง นะครับ จะเปิดเต็นท์รถมือสองมือสามก็รวยได้เจ๊งได้เหมือนกันนะครับรถขุดก็รวยได้ เจ๊งได้เหมือนกัน นะครับบริหารจัดการดีๆอยู่ได้ทุกอาชีพครับแล้วแต่ถนัดนะ ถ้าท่านถนัดก็จัดไปนะครับ แต่ก็แนะนำอาจจะอาจจะเอาเล็กๆก่อนนะถ้าจะเล่นนะครับ หรือถ้าถ้าตังเยอะก็จัดไปพี่น้องอ่า ถ้าใจนักเลงใจมันรัก ก็ว่ากันไป เอ๊ะ ปลาไหลนี่ไม่ทันนะพี่นะไม่ทันนะ โอ้เขาจะเร็วครับปลาไหลจะเร็ว อ่ะ ถ้าปลาไหลตัวที่มีหูจะ จะจะดันดินมาอยู่ฝั่งนี้ครับนะ เขาจะหนีพี่น้องจะหนี จะหนีออกนะครับ อ่าชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนี่เชื้อเพลิงประมาณสัก ประมาณสามร้อยครับสามร้อยบาทน่าจะอยู่ หรือว่าสามร้อยห้าสิบ ชั่วโมงละสิบลิตรนะ สิบลิตร ประมาณนะประมาณ ถือว่าประหยัดอยู่ครับ อ่ะตัวเดินก็โอเคครับตัวเดินนี่คายาบ้าครับนะจากเจแปน SANY ก็ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่หรือว่า Made in China ครับนะ ดูที่ อ่า อยู่ที่จีนก็จะแล้วก็ บุกเมืองไทยครับนะบุกเมืองสยามนะ ไปไหนมาไหนก็จะเห็นนะครับมีทุกอำเภอครับสำหรับ SANY อ่ะ <laughs> แล้วปลาช่อนก็จะเห็นนะ อ๋อ ไม่เจอครับไม่เจอ เอาเลนครับดึงเลนจากนี้ไป เริ่มไหลไปแล้ว ขับโดยน้องนัดครับ โอ้ เอา ไล่ไล่โคลนแล้วก็ตักขึ้นไปข้างบนครับ ต้องเจอแน่ต้องเจอปลาแน่ครับ ก็งานเหมาก็ใส่เต็มสูบแล้วครับ ถ้างานชั่วโมงก็อยู่ปัจจุบันน่าจะอยู่ประมาณ พันแปดร้อย ถึง สองพันสองร้อย นะครับ ไม่ว่าจะขุดตอยูคาขุดตอยางหรือว่าขุดสระ นะครับเคลียริ่งหรือว่าทำ ขุดคลองขุดร่องน้ำนะพี่น้อง ขึ้นอยู่ชั่วโมงถ้าสิบชั่วโมงก็จะลดหน่อย นะครับ ถ้าชั่วโมงน้อยก็แพงหน่อยนะครับ ก็แนะนำให้พี่น้องเหมาเลยเหมากันเอาไปเลยครับ อย่างนี้งานเหมาก็ไม่ไม่ต้อง ดูแลเท่าไหร่ครับนะเขาจัดการเอง มาดูแค่ตอนเย็นเจ้าของ ถ้างานชั่วโมงนี้อาจจะมีการกู้ได้ครับนะ หรือมีการเบี้ยวได้เหมือนกันเอา เวลาหมดหมดเวลาพี่น้องต้องการ SANY กับแม็ก SANY ครับปัจจุบัน มีให้ เลือกเยอะครับนะ ตั้งแต่รุ่นสามตันครึ่งนะ จนถึงยักษ์ใหญ่ห้าร้อยก็มีพี่น้องนะ ร้อยสี่สองร้อย หรือว่าร้อยสี่สิบสองร้อยสองหนึ่งศูนย์ เอ้ยสองศูนย์ห้านะครับ โอ้โหนี่ก็ สามวันน่าจะอยู่แต่ตรงนี้แล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ